จากที่ตรวจดูแล้วน้องเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 ค่ะ
คะ เบาหวานชนิดที่หนึ่งเหรอคะ
เบาหวานชนิดที่ 1 เกิดจากที่ตับอ่อนผลิตอินซูลินไม่เพียงพอค่ะ เปรียบอินซูลินเป็นกุญแจก็ได้นะ ไว้ไขประตูพาน้ำตาลที่เป็นแหล่งพลังงานของเราเข้าไปในส่วนต่างๆของร่างกาย เซลล์ของเราน่ะต้องการกินน้ำตาล แต่พอน้ำตาลเข้าไม่ได้ เซลล์ก็เลยหิว ไม่มีพลังงาน ทำให้เซลล์ไม่มีความสุข สมองจะสั่งให้เรากินมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เพราะไม่มีกุญแจอินซูลินพาไปในเซลล์ ทำให้เส้นเลือดมีน้ำตาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดน้ำตาลจะรั่วออกมาทางปัสสาวะ แล้วก็ทำให้หนูผอมลงเรื่อยๆ หิวน้ำ ฉี่บ่อย แล้วก็ตาพร่ามัวด้วยจ้ะ
แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงดีล่ะคะหมอ
มีทางเดียวคือการฉีดอินซูลินค่ะ จะให้ยาไป2แบบนะคะ เอาไปผสมกัน ออกฤทธิ์สั้นแบบใส ออกฤทธิ์ปานกลางแบบขุ่น
อืม หนูต้องฉีดยาทุกวันเลยเหรอ
ใช่จ้า ไม่เป็นไร ลูกแม่น่ะ เก่งอยู่แล้ว ค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะลูก
ถึงแม้จะรักษาไม่หาย แต่ถ้าควบคุมมันได้ เราก็จะสามารถทำให้ชีวิตเราดำเนินต่อไป กับโรคนี้ได้
สุดยอด ลูกแม่น่ะ เก่งที่สุดเลย
เก่งมาก เดี๋ยวหนูเอาเข็มไปทิ้งให้เอง
<laughs> ขอบใจจ้า
แม่จ๋า วันนี้กินอะไรเหรอ
อืม นั่นสินะ เอาอะไรดีนะ งั้นเอา
ยาจะมี2แบบนะคะ ออกฤทธิ์สั้นแบบใส ออกฤทธิ์ปานกลางแบบขุ่น เราจะเอามาผสมกันค่ะ ก่อนอื่นล้างมือ แล้วก็เช็ดมือให้แห้ง ฉีด2ครั้งเช้าเย็นก่อนอาหาร 30 นาทีนะคะ ก่อนอื่นเราจะกลึงขวดเพื่อปรับอุณหภูมิตามร่างกายของเรานะคะ กระบอกฉีดยา มี 100 ยูนิต 1 ขีด เท่ากับ 2 ยูนิต แบบเช้าใช้แบบใส 16 ยูนิต แบบขุ่น 24 ยูนิต พอผสมกันแล้วจะได้ 40 ยูนิต ถอดปลายเข็ม ดึงเข็มให้เท่ากับ 40 ยูนิต เริ่มจากแบบขุ่น ปักเข็มลงขวด ใส่อากาศเข้าไป 24 ยูนิต เหลือ 16 ยูนิต ต่อไปแบบใส ใส่อากาศที่เหลือให้สุดแล้วคว่ำขวด ดึงเข็มให้ได้ 16 ยูนิต แล้วไล่ฟองอากาศ โดยฉีดกลับเข้าไปใหม่ และดึงมา 16 ยูนิตตามเดิม พอได้แล้ว ก็ไล่ฟองอากาศที่เหลือออก ให้ดึงก้านสูบลงมาก่อนนะคะ แล้วค่อยเคาะ แบบขุ่น ก็ทำเหมือนกัน แต่ดูดให้ได้ 40 ยูนิต อย่าลืมเคาะอากาศออกนะคะ เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดตรงที่จะฉีด ส่วนใหญ่จะฉีดตรงพุงกันค่ะ เวลาฉีด ฉีดช้าๆ และดึงออกช้าๆนะคะ จากนั้นเอาสำลีชุบแอลกอฮอล์กดเอาไว้สักพักหนึ่งค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ในปัจจุบันนี้จำนวนเด็กที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นโรคเรื้อรังจำเป็นต้องได้รับการรักษาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ความเข้าใจจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งผู้ที่เป็นผู้ป่วยเอง และครอบครัวหรือผู้ปกครอง ทั้งนี้ ผู้ป่วยควรได้รับคำแนะนำการใช้อินซูลิน จากแพทย์ประจำตัวทุกครั้ง หากมีการเปลี่ยนยา หรือใช้ยาครั้งแรกนะคะ